ชิบะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่คนถือได้นานที่สุดนะครับ กลั้นใจกันเลยทีเดียว และเป้าหมายคือการระเบิดราคา คนหลายคนเชื่ออย่างนั้น เชื่อมากๆ เชื่ออย่างมั่นใจ เชื่อแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะระเบิดราคา ถือนานขนาดนั้น จะไปถึงไหน เราต้องว่ากันอีกที เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลในคลิปนี้
ส่วนข้า
ด้วย
คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในหัวข้อเกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ณ ขณะนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่มีคนถือได้นานมากๆ ตั้งใจเลยว่าอยากจะถือให้นานจนขาดใจเลยนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยอย่างน้อย แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นคนที่ถือชิบะตั้งแต่แรกจริงๆ และเป็นแฟนคลับเดนตาจริงๆ ไม่ใช่เมานะครับ หรือสายเทรดเนี่ย แบบใจรักนะครับ รักชิบะ รักมากๆเลย แล้วรู้ว่าชิบะมันต้องมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่โปรเจกต์จะมาต้องมีระเบิดหนึ่งครั้ง ผลปรากฏว่าข้อมูลเนี้ยมันเป็นการรวบรวมจากบนเว็บของ Coinbase นะครับ หน้าฟีดของราคา เขาบอกที่น่าสนใจคืออย่าง ADA เนี่ย มีคนถือถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่อยขายทิ้งนะครับ ก็ราวๆประมาณ อ่า สี่เดือนนะครับ ก่อนที่จะมีการขายทิ้ง แต่ชิบะเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน วันใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้นักลงทุนจะเก็บสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใครมีก็เก็บนะครับ ใครหวังว่าชิบะเนี่ยจะเติบโตต่อไป ก็ถือหรืออาจจะไม่เก็บ แต่ว่าถือเอาไว้ พอรู้ว่าชิบะต้องมาแน่ถ้าตลาดกลับมา อืม มาสักครั้งก่อนที่โปรเจกต์จะมาเป็นการเก็งกำไรครั้งใหญ่นะครับ คนเชื่อว่าราคาจะเพิ่มสูงขึ้นในไม่ช้า หลายคนบอกว่าจะหนึ่งสตางค์หนึ่งบาท ส่วนตัวผมใกล้หนึ่งดอลลาร์นะครับ ต้องไปอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่ารอบนี้มีการระเบิดราคาในปีนี้น่าจะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ในช่วงหลังสงครามเนี่ย หรือว่าถ้าไม่ใช่สงครามนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการชำระเงินของคริปโตเนี่ย เริ่มออกมาคนใช้แพร่หลายและเริ่มเสถียรมากขึ้น อันเนี้ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดคริปโตโดยรวมก็ได้ และในช่วง กลางปีหรือปลายปี นั้นเราว่ากันนะครับ จะมีการมูลแค่ครั้งเดียว จะไม่เหมือนกับปีที่แล้วที่มีอยู่สองครั้ง ครั้งนี้คือครั้งเดียวแล้วการมูลแบบนี้นะครับ การพุ่งราคาจะพุ่งแบบ ระเบิด ซี โฟร์ เลยนะครับ แท่งยาว สามสิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบหก เมตรเลย นะครับ เพราะว่า รอบมันน้อย นะครับ แล้วก็มันกดราคามานาน คนก็ซื้อเก็บมานาน จน บางครั้งเนี่ยซื้อเก็บจนจะไม่ไหวอยู่แล้ว แม้แต่วาฬระดับกลางนะ ผมก็ว่า ซื้อเก็บเรื่อยๆจนไม่ไหวแล้วนะครับ จากรายงานนะครับ โดยบริษัทที่ชื่อว่า Giftfinity นะครับ eSport ก็พบว่า เวลาโดยทั่วไปของเหรียญ Altcoin นะครับ ทั้งสองเนี้ย นานกว่าระยะเวลา ที่นักลงทุนถือเหรียญคริปโตชั้นนำอื่นๆนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Coinbase นะ Bitcoin มีการถือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า วันเอง เพราะเหรียญมันใหญ่อะนะครับ มันไม่เหมือน ADA กับ Shiba นะครับ ฉะนั้น เขาต้องเล่นรอบให้มันน้อยลง นะครับ น้อยวันลง Ethereum แปดสิบเจ็ด วัน นะครับ อันนี้แน่อยู่แล้ว เพราะว่าหลังตั้งแต่เดือน ตุลาคมไม่ราคาไม่ขยับเลย แล้วราคาแบบน่าเกลียดมากเลย Ethereum อ่ะนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่านักลงทุนสถาบันอ่ะเข้ามาเล่นแล้วก็ไปผูกกับหุ้นเทคด้วย นะครับ Dogecoin นี่เยอะหน่อย แปดสิบ วันนะครับ น้อยน้อยกว่า Ethereum เพราะว่าคนเริ่มหมดศรัทธาแล้วนะครับ ย้ายไปเล่นชิบะ โซน่านะครับ เจ็ดสิบแปด วัน อันนี้ก็โดนทำลายราคาอย่างหนักเลย เนื่องจากพวกเข้ากองทุนอะไรต่างๆเนี่ย เข้าไปเล่น โซน่าฟิวเจอร์กัน โอ้โห ปวดหัวมากนะครับ และเขาบอกว่า ADA นะ นะตอนนี้ของ Coinbase นะครับ ตอนนี้นะครับ ชิบะกับ ADA ก็ลดลงอ่ะนะ เนื่องจากว่า ราคามันลดลงด้วยนะครับ แล้วก็ การถือครองเนี่ยก็มีผลด้วยนะครับ แต่ว่าข้อมูลจาก Coinbase เขาบอกว่าแพลตฟอร์ม Coinbase ได้เปิดตัว stake ของเหรียญ ADA ไปนะครับ แล้วให้ผลตอบแทนน่ะอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการให้ผลตอบแทนขนาดนี้เลยนะครับ ฉะนั้น ทางเนี้ย ของ Coinbase เขาก็ได้สรุปนะครับว่า ราคาของ ADA กับ Shiba เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับตัวสูงมากนักนะครับ เนื่องจากว่า นักลงทุนน่ะ นะครับ พยายามที่จะสะสมเหรียญมากกว่า เพื่อจะรอโปรเจกต์มากกว่านะครับ มากกว่าการเก็งกำไรนั่นเอง ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ผมคิดว่า มันน่าจะขึ้นสูงนะครับ โดยเฉพาะชิบะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเก็งกำไรก่อนที่ ราคาจะไป นะครับ ถ้าเกิดโปรเจกต์มาเมื่อไหร่เนี่ย ราคาก็มีการ การอัพขึ้นนะครับ เหนือกว่าหนึ่งดอลลาร์อย่างแน่นอนนะครับ ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ ก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุน ควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนนะครับ แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักไปที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เรามีโฆษณาตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า เอ็ม ซี Miner Service นะครับ บริการครบเครื่องเรื่องการขุดนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายทั้งฝากขุดได้นะครับ ทั้งซ่อมได้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง โอเคสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ